สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Jub Studio ผมครูจุ๊บสอนตัดต่อวีดีโอครับ วันนี้เราจะลองมาดูไฟล์ตัวอย่างเป็นโปรเจกต์ตัวอย่างที่ใน Vegas Pro ยี่สิบ ครับเขาแถมมาให้เราดูนะครับ ก่อนไปชมคลิปการขอประชาสัมพันธ์ครับ ช่อง Jub Studio ครับมีระบบสมัครสมาชิกครับ เพื่อนๆสามารถจะกดปุ่มสมัครสมาชิก หรือลิงก์ที่ใต้คลิปเพื่อสมัครสมาชิก เพื่อเป็นการสนับสนุนการทำคลิปของผมครับ โดยขั้นต่ำในการสมัครครับ สามสิบห้า บาท เชิญชวนเพื่อนๆมาสมัครกันเยอะๆนะครับ ต่อไปเราเข้าไปชมการทำคลิปได้เลยครับ มาตรง Vegas Hub นะครับ ในโปรแกรม Vegas Pro ยี่สิบ นะครับ จะเห็นว่าจะมีตัว Example Project นะครับ ที่เขามาให้เราลองเล่นนะครับ เดี๋ยวเราลองคลิกเข้าไปครับมันจะเป็นยังไงครับ เมื่อคลิกเข้าไปนะครับ มันจะเขียนว่า Jimmy Hopper Dream Car นะครับ พออ่านดูคร่าวๆนะครับ เป็นวิดีโอทำโฆษณานะครับทำที่อ่าทำด้วยโปรแกรม Vegas Pro แล้วก็มีการประพันธ์เพลงโดย Air Studio London นะครับ ภาพไฟล์ตัวอย่างก็ดูน่าสนใจครับ เดี๋ยวเราจะลองไปศึกษาเทคนิคกันนะครับว่าที่เขาทำมาแล้วก็เอามาโชว์ให้เราดูใน Vegas Pro ยี่สิบ เนี่ย ตัวอย่างไฟล์เดียวนะครับ ขนาดประมาณ แปดร้อยห้าสิบห้า เอ็ม บี เนี่ย มันน่าจะมีอะไรน่าสนใจ เดี๋ยวเราจะไปลองดูเทคนิคครับ กด See More เข้าไปเลยนะครับ เมื่อกด See More ไปครับ มันจะมีหน้าให้ดาวน์โหลดนะครับ เดี๋ยวเราติ๊กตัวยอมรับข้อตกลงเข้าไปก่อนนะครับ เพื่อการศึกษานะครับ ห้ามไปเผยแพร่หรือจำหน่ายอะไรนะครับ ก็เราก็ยอมรับไปนะครับ ข้อตกลงครับ เดี๋ยวเราลองมาดูตัวนี้ครับ ไฟล์มันจะเป็นไงครับ ลองกดเล่นดูสักหน่อย เราดูมีสีสันดีครับ เหมือนเป็นหนังเก่าๆหน่อยในลักษณะแบบนี้ครับ เดี๋ยวเข้าไปดูข้างในเลยกันดีกว่านะครับ เดี๋ยวเรากดตรงนี้ครับดาวน์โหลด ถ้าเกิดใครไม่ขึ้นนะครับ ให้ไปล็อกอินเข้าก่อนนะครับจะมันจะมีตัวที่ล็อกอินครับ อ่า ก็ล็อกอินเข้าไปก่อน แล้วเราก็กดดาวน์โหลดครับ เมื่อกดดาวน์โหลดนะครับ มันจะมีแถบขึ้นมานะครับ เดี๋ยวเรารอสักครู่นะครับ ให้ดาวน์โหลดให้เสร็จครับ ต่อไปครับ เมื่อเราดาวน์โหลดเสร็จครับ มันจะเป็นไฟล์ zip นะครับ เข้ามานะครับ ชื่อ Jimmy Hopper Project ตัวนี้นะฮะ เป็นไฟล์ zip ครับ เราก็ทำการแตก zip ให้เรียบร้อยเลยครับ เมื่อเราแตก zip นะครับ มาดูไฟล์แตก zip มันจะอยู่ประมาณ หนึ่งจุดหนึ่งสอง กิกะไบต์นะครับ เราเข้าไปดูนะครับ มีอะไรมั่งครับ จะมีไฟล์โฟลเดอร์ชื่อ Final ครับ คลิกเข้าไปนะครับ ก็จะมีพวกเป็นไฟล์เสียงนะครับ ไฟล์เบส ไฟล์กลอง เอฟเฟกต์ ไฟล์กีตาร์ครับ แยกเสียงมานะครับ แล้วก็มีไฟล์วิดีโอที่เขาทำในโปรเจกต์ทั้งหมดนะครับ เดี๋ยวเราอย่างนี้ครับ เราเข้าไปเลยนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปเปิดในโปรเจกต์ของเราเลยนะครับ ตอนนี้ครับเราเปิดไฟล์ขึ้นมาแล้วนะครับ เอาไฟล์เข้ามาในโปรเจกต์ Vegas Pro เรียบร้อยแล้วครับ เรามาดูก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะย่อตรงนี้ไปสักหน่อยครับ ดู ดูตัว track ก่อนนะครับ ว่ามันมีอะไรบ้างครับ ตอนนี้ถ้าดู track นะครับที่เขาใช้นะฮะ ก็จะมีทั้งหมด สิบสอง track ด้วยกันนะครับ ที่จัดมาเป็น สิบสอง track นะครับ ดูลักษณะนะครับ ด้านบนนะครับ ที่อยู่ track หนึ่ง track สองครับ จะเป็นเกี่ยวกับเอฟเฟกที่ซ้อนขึ้นมานะครับนี่ครับ พวก เป็นแสงที่ซ้อนมานะครับ ส่วนตัว track ที่สี่นะครับ จะเป็นไฟล์วิดีโอ เป็นไฟล์หลักนะครับ เป็นไฟล์วิดีโอไฟล์หลักนะครับ แล้วก็ตรง track สาม track สี่นะครับ จะซ้อนด้วย adjustment layer นะครับ ใช้เขาใช้เทคนิคที่เป็น adjustment layer นะครับ ซ้อนด้วยเอฟเฟกเข้าไปนะครับ คือ film grain และก็ glow นะครับ ตัวนี้ซ้อนเข้าไป ส่วน track ห้าตัวนี้นะครับ จะเป็นอะไรนะฮะ อ๋อ เป็นวิดีโอนะครับ ใน track สี่และ track ห้าเนี่ยเป็นวิดีโอหลักนะครับ โดย track สี่เนี่ยซ้อนด้วย adjustment layer ถ้าซ้อน เอฟเฟก film grain เนี่ยก็จะเป็นแนวให้ภาพมันดูเหมือนโบราณโบราณหน่อย แต่พอตอนหลังช่วงหลังนะครับ ก็ไม่ได้ไปซ้อนด้วย adjustment layer อะไรนะครับ ก็จะไม่มีเอฟเฟกอะไรเป็นพิเศษใน Effect Track นะครับ เรามาดูด้านท้ายครับตั้งแต่ track หกลงไปนะครับ จะเป็น track ของเสียงหมดเลยครับ อันนี้เขาจะใช้การแยกเสียงนะครับ เพลงทั้งหมดครับ โดยแยกเป็นกลองเป็นเบสกีตาร์คีย์บอร์ดเปียโนนะครับเนี่ย อันนี้จะแยกในแต่ละเครื่องดนตรีไปเลยครับ อย่างนี้ ง่ายเวลาสำหรับการจะใส่เสียงเอฟเฟกต์เสียงดนตรีเลยครับ เขาก็จะแยกไปเลยนะไม่ไม่รวมกันเป็นอันเดียวกันนะครับ เดี๋ยวเราลองมาดูใน track ที่หนึ่ง สองก่อนครับ เขามีเอฟเฟกต์ซ้อนภาพอะไรเข้าไปบ้างนะครับ เรามาดูในช่วงแรกนะครับ เรามาดูครับตรงนี้ครับที่เป็นแสงแวบๆเข้ามานะครับ เห็นเป็นสีแดงๆขาวๆตรงนี้นะครับ มันจะซ้อนด้วยอะไรนะครับ ที่เห็นเขียนไปก็คือ noise texture นะครับ ก็เป็นความสามารถของ Vegas Pro อยู่แล้วครับ ที่มันจะอยู่ใน Media Generator นะครับ ตัวนี้นะครับ Noise Texture ครับ เขาเอามาใช้ในการทำแสงแวบๆอย่างเงี้ยครับ เราก็กดเข้าไปดูได้นะครับ นี่ครับ ก็จะเป็นลักษณะที่เขาแต่งสีนะครับ เขาตั้งค่าไว้ในลักษณะแบบนี้นะครับ โดยมีบางส่วนครับ มีการ animate นะครับ ช่วงหนึ่งนะครับ จะทำให้แบบ animate มีการเปลี่ยนแปลงนิดหน่อยนะครับ ในของตัวแสงครับนี่ฮะด้านนี้ทำให้แบบแสงมันมีความเคลื่อนไหวนิดหน่อยนะฮะในลักษณะแบบนี้นะครับ ถ้าเกิดดูนะฮะ นี่ฮะ มันจะทำให้แบบมีการเลื่อนขึ้นเลื่อนลงของแสงนิดหน่อยนะครับ อย่างนี้ ก็ ทำทั้งหมดสอง track ด้วยกันนะครับ track บนก็เหมือนกันครับ แต่ track บนเนี่ยจะเป็นลักษณะสีขาวดำนะครับเนี่ยลองดูนะครับ ตรงนี้ก็มีเหมือนกันครับ มีทำให้แสงมันเคลื่อนเหมือนกันครับ เป็นขาวกับดำตัวนี้เหมือนกันทำ animate นะครับ ซ้อนไปซ้อนมาอย่างนี้ได้ครับ แล้วก็ใช้ในหลายช่วงจังหวะเหมือนกันครับนี่ครับ มี สามสี่ ช่วงนะครับ ที่ใช้ลักษณะของการซ้อน เป็นการซ้อนแบบมีแสงเหมือน มีเบิร์นๆหน่อยนะครับ แล้วก็เปลี่ยน ซีนต่างๆนะครับ ในช่วงนี้นะครับ จะใช้เทคนิคนี้ ในหลายช่วงเหมือนกันครับ ประมาณสักหกช่วงนะครับ ช่วงนี้ ต่อไปนะครับเรามาดู track ที่เป็นตัววิดีโอหน่อยนะครับ คือ track ที่ สามถึงห้า นะครับ ตัวนี้ มาดูตัว track ที่ สามถึงห้า นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นแยกออกมานะครับ เป็นวิดีโอนะครับ ช่วงวิดีโอขยายดูตรง track ที่ สามถึงห้า นะครับ ตัวนี้ครับก็เป็นตัววิดีโอหลัก ตัวนี้ครับดูเขาใส่เอฟเฟกต์อะไรไปบ้างนะครับ เรามาดูตรง track effect ก่อนนะครับ track effect ตัวนี้นะครับ จะมีเอฟเฟกต์ที่ เขาใช้นะครับ ทั้งหมดนะฮะดูตัวนี้ครับ track effect จะใช้เอฟเฟกต์ทั้งหมดก็คือ film grain และ glow นะครับสองเอฟเฟกต์นะครับใส่เข้าไปนะครับ film grain เนี่ยมันจะทำให้ตัววิดีโอครับดูเหมือนเก่าๆในลักษณะแบบนี้ นะครับ ในลักษณะ ดูเก่าๆ ซึ่งตัว film grain effect เนี่ยจะใช้ ครั้งเดียวเลย ตั้งค่าครั้งเดียวนะครับ ทีเดียวไม่ได้มีการ มา animate อีกนะครับ ในตรงจุดอื่น film grain เนี่ย เอฟเฟกต์เนี้ยก็คือถ้าใช้แล้วมันจะทำให้ดูภาพนะครับดูเหมือนเป็นหนังเก่าๆนะครับ ถ้าใช้ใช้ไปนะครับ จะเห็นเป็นเม็ดๆแตกๆอย่างนี้นะครับ แล้วก็ตัว glow ตัวนี้ครับจะใช้สำหรับเวลาทำให้ภาพเนี่ยดูแบบสว่างวาบๆขึ้นมานะครับ ดูนะครับ ตรงนี้จุดเนี้ยจะเห็นว่ามีการใช้ เอฟเฟกต์ glow นะครับ ภาพจะดูแบบแวบๆสว่างขึ้นมานะครับนี่ลักษณะนี้นะครับ นะครับจะมีหลายๆจุดนะครับที่ เหมือนมีแวบๆขึ้นมาอย่างเงี้ยนะฮะ ช่วงนี้ที่ใช้นะครับ ก็จะเป็นเอฟเฟกต์นะครับ แล้วเขาใช้ ลักษณะการใส่เอฟเฟกต์แบบ track นะครับ เป็นเอฟเฟกต์ track ไม่ใช่แบบมาใส่ในทีละตัวอย่างเงี้ยนะครับ สามารถใช้ทีนึงกินควบคุมมาทั้งหมดเลย ใช้ใน adjustment track ตัวนี้นะครับ แล้วก็จะมีสามารถส่งผลมาให้ track ลูกทั้งหมดนะครับ ที่รับผล ในการใช้เอฟเฟกต์ได้ ส่วนตัวหลังเนี่ยไม่ได้อยู่ใน แท็กลูกนะครับ ก็จะไม่มีผลกับเอฟเฟกต์ตัวนี้นะครับ แล้วเรามาดูนะครับในวิดีโอในแต่ละตัวเนี่ยเขาใส่เอฟเฟกต์อะไรบ้างนะครับ เรามาดูตรงตัววิดีโอนะครับ ตัวนี้เลือกไปนะครับ แล้วก็ดูว่าเขาใช้เอฟเฟกต์อะไรในของแต่ละวิดีโอนะครับ คลิกไปนะครับ เขาใช้ color grading นะครับ ในการเกลี่ยสีนะครับ ปรับแสง ปรับสีนะครับ เรามาดูนะครับ ก็คือเวลาจะเข้าไปแก้ไขนะครับ ก็ใช้ตรงนี้ครับ เข้ามาตรงจุดปุ่มครับ color grading ครับ กดคลิกเข้าไปนะครับ เขาก็จะมีการปรับแสงสีนิดหน่อยนะครับนี่ครับ มีการดัดสีให้มันมีมุมสว่างขึ้นนะครับเนี่ยครับแก้ไขมุมในลักษณะนี้ครับ ปรับสีให้สว่างขึ้นนะครับ มีการแก้ไขอย่างอื่นหรือเปล่านะครับนี่ครับ มีแก้ไขตรงนี้นิดหน่อยนะครับ ในการแต่งสีแต่ง shadow ของตัวภาพนะครับ อันนี้ก็ใช้กัน grading สีครับ ก็ลองดูนะพวกนี้ก็จะใช้ grading สีทั้งหมดนะครับ เดี๋ยวดูตรงจุดนี้นะครับ น่าจะเหมือนเหมือนกันนะฮะ ก็มีการเกลี่ยสีในลักษณะเหมือนกันครับ ด้านล่างนะครับ ตรงนี้ครับที่ไม่ได้ใช้ตรง adjustment tag ครับ ลองดูครับเขาใช้เอฟเฟกอะไรบ้างนะครับ ใช้การเกลี่ยสีเหมือนกันครับ ใช้ color grading เหมือนกันนะครับ เราลองดูไปเรื่อยๆนะครับ บางจุดนะครับที่มีการลักษณะใช้เอฟเฟกที่สีขอบๆครับดูจางๆลงไปนะครับ เรามาดูครับว่าใช้เอฟเฟกอะไร เดี๋ยวเรากดเข้าไปในเอฟเฟกครับ เมื่อกดเข้ามาดูในเอฟเฟกนะครับ จะเห็นได้ว่านะครับ เขาจะใช้เอฟเฟกที่มากกว่า color grading ครับ ตัวนี้ครับ เขาใช้เอฟเฟก vignette นะครับ ตัวนี้เอฟเฟก vignette ตัวนี้ครับ จะทำให้ขอบด้านข้างของภาพนะครับ มันมีลักษณะเป็นดำๆขึ้นมานะครับ ซึ่งสามารถจะปรับได้นะครับนี่ครับ เนี่ยจะเห็นได้ว่าเป็นขอบดำนะครับ ถ้าใช้มากๆก็จะแบบดำอย่างเงี้ยไปเลยนะครับเนี่ยจะปิดๆอย่างเงี้ยนะฮะเขาก็จะมีการใช้เอฟเฟกต์แบบนี้ได้นะครับ ปรับได้ขอบดำๆ แล้วก็จะมีการใช้ color grading นะครับ ในทุกเฟรมนะครับ ก็แต่งภาพตามปกตินะครับ จนกระทั่งอันสุดท้ายครับ ตัวนี้ครับที่เป็นโลโก้ที่ซ้อนขึ้นมานะครับ ก็ดูก่อนนะครับ อันนี้ก็เป็นภาพนะครับที่เอาภาพมาซ้อน เป็นภาพซ้อนลงมานะครับ ก็เป็นโลโก้แล้วก็จบไปนะครับ อันนี้คือดูใน track ที่สามถึงที่ห้า ที่เป็นไฟล์วิดีโอนะครับ แล้วหลังจากนั้นก็คือมาดูตั้งแต่ track ที่หกลงไปนะครับ อันนี้ก็จะเป็นไฟล์เสียงครับเขาทำมาคือแยกเป็นในแต่ละเครื่องดนตรีมาเลยนะครับ ก็มาเอามาประกอบกัน จนเป็นเพลง ที่สมบูรณ์ครับในลักษณะแบบนี้นะครับ เป็น ฝีมือการตัดต่อนะครับในระดับที่เขาเอามาโชว์นะครับทาง Vegas Pro ยี่สิบ เนี่ยเป็นไฟล์ตัวอย่างแรกที่เอามาโชว์นะครับเราก็ลองเอามาศึกษาดูนะครับ ดูว่า มันเป็นยังไงนะครับ ถ้าเกิดเขามาโชว์ก็คงอาจจะเป็นในระดับมืออาชีพ แล้วนะครับ เราก็ลองมาศึกษาเล่นดูว่าเขาใช้เอฟเฟกต์อะไรบ้างในการทำโฆษณา ที่เขามาโชว์ นะฮะ สำหรับเพื่อนๆนะครับ ถ้าลองเล่นแล้ว เกิดพบว่าเออมันมีอะไรที่น่าสนใจครับ ในจุดที่ผมอาจจะข้ามไปครับที่ไม่ไม่รู้หรือว่า ดู ไม่ทันหรือไม่เห็นนะครับ ก็เอามาคอมเมนต์บอกกันได้นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับ ถ้า ใครชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ